สิงห์เชียงรายยูไนเต็ด ประกาศแต่งตั้งกุนซืออย่างเป็นทางการ กว่างโซ้งสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดคว้าตั๋วไปลุย ACL รอบแบ่งกลุ่มได้สำเร็จ หลังคว้าแชมป์ช้าง เอฟ เอ คัพภายใต้การนำทัพของกุนซือชั่วคราว เอเมอร์สัน เปเรร่า ล่าสุด บิ๊กฮั่นมิตติ ติยะไพรัชที่ปรึกษาใหญ่ของสโมสรสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดได้ทำการแต่งตั้งกุนซือของทีมอย่างเป็นทางการ โดยการแต่งตั้งเอเมอร์สัน เปเรร่าเป็นเฮดโค้ชถาวรอย่างเป็นทางการของทีมสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยอเมอร์สัน เปเรร่ามีภารกิจสำคัญ พาทีมลุ้นแชมป์ไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด พร้อมกับพาทีมลุย เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง